วางปืนลงซะคริส เธอเป็นเมียใหม่ของฉัน
เมียเหรอนี่มันนอกใจแคลร์เหรอ
ไม่ ฉันก็แค่เบื่อตูดแคลร์และอีเนี่ยนมมันใหญ่มากเลย
แต่ว่าตูดแคลร์ใหญ่กว่าเยอะเลย
เป็นเพราะแคลร์ไม่ยอม up size หน้าอกที่เกาหลีฉันเลยต้องหาคนใหม่ไงคริส
ฉันต้องการให้นายมาเป็นน้องเขยฉันนายก็รู้นี่
ใช่ ฉันรู้
แล้วอย่างเงี้ยยังจะไปสนใจนมอีนั่นมันอีกเหรอ
แน่นอน
เหี้ยละ นางเวน ไม่เงย
เฮเลนา
เขาจะไปบีบนมเธอ
คริสเดี๋ยว อย่าไปจับนมเธอล่ะ
โอเค ฉันยอมก็ได้ถ้านายจะเลือกอีนั่น แต่ว่านมแตกด้วยล่ะ
คริส ฝากขอโทษแคลร์ด้วย จ่ามอธให้เสียงภาษาไทย